สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งหลังกันเนาะสำหรับครึ่งหลังเราก็จะเป็นสังหารอารันคาได้ damage เพิ่ม ห้า เท่า ตัวละครที่เป็นตีสีฟ้าเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม สอง เท่า ส่วนตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้เนี่ยจะถูกหั่น damage เหลือหนึ่งในสองเนาะแล้วก็ damage ไม้ตายก็จะถูกหั่นเหลือหนึ่งในสองเหมือนกัน แล้วก็ระวังติดไฟเนาะเหมือนเดิมถ้าลง Very Hard Nightmare ก็จะมีเรื่องของลิงก์เราต้องรวมกันได้เกิน สามสิบ ขึ้นไป ถ้าลง Nightmare เนี่ยก็จะมีคัมภีร์เพิ่มเข้ามาด้วยเราต้องรวมกันได้เกิน สิบ ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครที่เป็นสังหารอารันคาตีสีฟ้าเนาะหรือว่าตีระยะไกลก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งตัวละคร main เนี่ยที่แนะนำที่สุดเลยตอนนี้ก็คือตัวของอุคิทาเกะพันปีเนาะเพราะว่าอุคิทาเกะเนี่ยเขาได้ทั้ง hit skill เนี่ยบวกสามด้วยแล้วก็มีเรื่องของ เอส พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะก็คือค่อนข้างถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แรงมากๆแล้วก็ gameplay ค่อนข้างเล่นง่ายด้วยเนาะ แล้วก็รองลงมาก็จะมีอย่างตัวของแบมเนาะที่เป็นร่างซอมบี้เนี่ยก็พอเอามาใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ได้อาบิตีกิลมาเนาะก็จะมีเรื่องของแบบเพิ่มฮิตของ skill บวกสามเมื่อไปตีกิลมี damage เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารอะไรพวกนี้อยู่เนาะแต่ว่าตัวของแบมเนี่ยเขาจะไม่ได้เรื่องของ เอส พี มาเนาะเขาจะได้ไปเป็นแบบว่าถ้าติดสถานะเขาจะได้เพิ่ม damage ทั้งหมดแทนเนาะคือมันก็แรงอยู่แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แรงมากนะขนาดนั้นเนาะถ้าเทียบกับอุคิทาเกะไงก็อุคิทาเกะก็ดูดีกว่าแต่แบมเองก็พอเอามาใช้ได้อยู่เหมือนกันเนาะค่อนข้างดีอยู่ ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แนะนำมากเนาะก็จะมีอย่างโกะเจ็ดปีอะไรเงี้ยที่พอมาใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ถ้ามอนเลือดเยอะมากๆโกะเองก็เริ่มไม่ค่อยไหวแล้วเนาะต่อให้ ห้าทับห้า ก็ตาม ส่วนตัวอย่างแบบลูเคียเทศกาลล่มเนี้ยก็ไม่ค่อยเหมาะอยู่แล้วเนาะเพราะว่าลูเคียเนี่ย skill สองเขามีข้อเสียมากๆเลยเพราะว่าเขาดันได้ skill สองเป็นเรื่องของ heal ซึ่ง skill heal เนี่ยมันดันไปนับเป็นตีสีแดงทำให้ตัวลูเคียเนี่ยเขาตีมอนไม่เข้าเนาะก็เลยค่อนข้าง ถือว่าเป็นข้อเสียมากๆเพราะมันเข้าแค่หนึ่งมันก็คือแบบ damage หายไปเลยเนาะ ตัวของรันงิคุเองเนี่ยจริงๆรันงิคุก็พอใช้ได้เนาะแต่ว่า gameplay เขาค่อนข้างไม่ค่อยดีเลยแหละมันก็เลยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่หรือตัวของตัวของแอสคินเนาะก็พอจะใช้ได้เพราะว่าเขาก็ได้ hit skill มาบวกสองอยู่ก็พอจะเอามาถูไถได้อยู่แต่ว่า gameplay ก็พอๆกับรันเนาะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยดีขนาดนั้น ส่วนตัวละคร sup เนาะก็ถ้าดีสุดตอนนี้ก็โรเบิร์ตเนาะได้ super buff ใน skill สองแล้วก็เอามาช่วยตีกิลได้มีอาบิตีกิลเนาะก็ช่วย damage เพราะเขาได้ฮิตตีปกติบวกสองเนาะเมื่อไปตีกิล แล้วก็จะมีอย่างน้อยโทล่าก็เอามาใช้ได้เนาะได้อาบิตีกิลมาอยู่เหมือนกันตัวไอเซนอะไรเงี้ยก็มี buff เนาะใน skill แล้วก็ได้โลด้วย skill สอง หรือลูเคียเนาะลูเคียร่างตัวจีนก็ช่วย damage ได้อยู่เหมือนกันแล้วก็มี buff ใน skill สองแต่ว่าข้อเสียคือเขาไม่ได้กันบ่อไฟเนาะก็อาจจะมีโอกาสตายสูงนิดนึงเพราะว่าบางทีมันไปยืนจุ่มบ่อก็อาจจะเลือดแบบเหลือน้อยโดนมอนสกิดก็อาจจะตายได้ถ้าเราไม่ได้ใส่ของกันไฟเนาะ แล้วก็จะมีช่วย damage ได้อย่างแบบโทเซนก็พอช่วย damage ได้อยู่เนาะแต่ว่าก็ค่อนข้างเก่าประมาณนึงแล้วก็ไม่ได้ดีมาก ตัวละครที่เกิดใหม่อย่างเช่นกินโจที่เป็นนิยายเนี่ยก็พอใช้ได้อยู่เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น นอกนั้นก็น่าจะไม่มีสักเท่าไหร่เนาะที่น่าเอามาใช้เป็น sup เพราะว่าตัวละคร buff ก็ เหมือนจะมีประมาณนี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบอร์ดเดิมก่อนเนาะบอร์ดเดิมเราจะใช้เป็นตัวของอุกิทาเกะเป็นตัวของโรเบิร์ตแล้วก็เป็นอิบะเนาะเอาอาบิทีมปาร์ตี้มาใช้แต่จริงๆตอนนี้มันมีตัวละครที่ดีมากๆอย่างตัวของนานาโอะเนาะ ก็เลยเดี๋ยวเราใช้นานาโอะแทน นานาโอะเขามี field effect เนาะที่เป็นได้ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์เอามาใช้เนี่ยมันดีมากๆเลยแล้วก็นานาโอะเขาก็พอช่วย damage ได้ในระดับหนึ่งเนาะเขาก็ได้ damage ตีสีฟ้าอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้สังหารเท่านั้นเอง แต่ก็เอามาช่วยได้เนาะ ถึงจะไม่ได้เยอะก็ตามก็สามารถใส่ของแบบเป็น damage ได้ เดี๋ยวเราก็ใส่เป็นพวกกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเหยียลฮอลโลอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเขาก็พอช่วย damage คือเขาไม่ได้แค่เรื่อง damage ห้าเท่านะแต่ว่าเขาไปตีสีฟ้าก็ตีเข้าแล้วก็ตัวนานาโอเองเขาก็มีเรื่องฮิลมีโลอะไรเงี้ยก็มาช่วยเรื่องความปลอดภัยเนาะ ส่วนตัวของอาบิเนี่ยก็ใส่โกมุเกนเข้าไปด้วยก็ได้เนาะได้ทีมปาร์ตี้ส่วน อีกสองอันก็ ใส่เป็นแบบเพิ่ม damage ตีปกติไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันหรือจะใส่แบมเนาะ แบมได้ damage ตีปกติเน้นๆ ประมาณนี้ ส่วนตัวของอุกิทาเกะเนาะก็ของเราจะใส่เป็นสติกเกอร์เนาะแล้วก็เป็น damage ตีสีฟ้าแล้วก็จะเป็นตาลองเนาะส่วนลิงก์ก็เลือดเต็มลด cooldown อะไรพวกนี้เข้าไปเนาะ ส่วนคัมภีร์เนี่ยเรามีคัมภีร์เดียวเราเอาไปที่ เอส พี เวลสิบสองจะใส่เป็น critical ก็ได้เหมือนกันเนาะ critical มันก็ damage มันจะไม่ค่อย สวิงมากนักเพราะบางทีแบบคือ cri เราไม่ได้เป็นไม่ถึงพันเนาะมันก็อาจจะมีแบบบางจังหวะแรงบ้างไม่แรงบ้าง แต่ถ้าถ้าติด cri ก็แรงมากอะไรประมาณนั้นเนาะ ส่วนโบนัสก็เมื่อเลือดเต็มนะ damage ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเลือกมาจะเป็นเรื่องของ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเลือกมาเป็นเพิ่มระยะหลบเนาะน่าจะเอาไปลง limit break แล้วไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน แต่เดี๋ยวลองลงดูก่อนก็ได้ถ้ามอนไม่ได้ถึกมากจริงๆมันก็ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็คือโรเบิร์ตเนาะก็โรเบิร์ตเราก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ไปเนาะส่วนลิงก์ก็ ใส่เป็นลิงก์ของเมสซี่เนาะก็จะเป็นเรื่องของ อี เอ็กซ์ ได้ด้วยเพราะว่าเขาถ้าใส่ช่องแรกเนาะก็จะได้เรื่องของแบบเพิ่ม damage ตีปกติด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเลือดเต็มเนาะลิงก์ของเขาจะเป็นเรื่องเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่เน้นเพิ่มตีปกติไปเลยเนาะจะใส่เรื่องลด cooldown มาช่วยก็ได้ถ้าเกิดคิดว่าเล่นค่อนข้าง ใช้เวลาประมาณหนึ่ง แต่ว่าเราคิดว่าของเราไม่ต้องเนาะเพราะว่าตัวอุคิทาเกะก็แรงพอแหละ โรเบิร์ตเรามีสองคัมภีร์เราก็ใส่เป็น เอ ที เค กับ Critical ไปเนาะเวลสิบสองกับเวลสิบ ส่วนตัวของโบนัสก็จะเป็นเรื่องของ ติดช็อตเพิ่ม damage ทั้งหมดเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอิงตามตัวอุคิทาเกะเลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งเลือกเป็น เอ ที เค สองร้อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกัน น่าจะดี น่าจะค่อนข้างเวลาน่าจะดีขึ้นนะ เพราะใช้นานาโอะมันดีกว่า มันน่าจะดีกว่าอิบะ เดี๋ยวลองดู มา เหมือนไม่ได้เล่นอุคิทาเกะนานมากแล้ว จริงๆจะไปแก้ของก็ได้แหละ เดี๋ยวค่อยไปแก้แล้ว ลองตีไปก่อน ก็แรงอยู่นะ แต่รอบนี้มอนมันก็ถึกประมาณนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเลือดเยอะจนแบบ น่าเกลียด เวลาดูไม่ค่อยเร็ว อาจจะเพราะว่าเรา เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่น่าจะจบแหละ มา โอเค จบ ค่อนข้างเคมบอสไว เพราะว่าแพ้สีด้วยเนาะ บอสแพ้สีเขาด้วยก็เลยยิ่ง ตัวเขาก็ยิ่งแรง ก็ ถือว่า ถ้าทำเวลาดีๆก็เร็วกว่านี้ได้แหละ อันนี้มันประมาณสามแปด อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองลงกันต่อเนาะ เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วโบนัส พักหลังพอโบนัสมันไม่ขึ้นบอกเราก็จำไม่ค่อยได้ ไอเดส เพิ่มระยะหลบจริงๆมันมีอยู่แล้ว แต่ที่เราเลือกมาเป็นติดช็อต ติดช็อตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับตัวเขาเองเขามีอยู่แล้วเนาะ ก็เลยรวมเป็นร้อยหนึ่ง เราคิดว่าเราใส่แดชไปแบบลงพวก limit break จริงๆเปล่าไปดูมาแล้ว แต่มีเราไปอัพตัวของ เอส พี เพิ่มมาเนาะเป็นเวลสิบสามดู จริงๆไปเปลี่ยนเป็น critical ก็ได้อยู่ แต่เราก็ไม่เปลี่ยนละกัน มา ลองรีดูละกัน มา ถ้าเคลียร์มอนดีๆ หรือจังหวะมันดีหน่อยก็น่าจะ จริงๆออกบอสเพิ่งเห็นว่าบอส wave แรกมันแพ้ อุคิทาเกะมันแพ้สีไม่น่าทำไมดูแบบใช้แบบตอนแรกมันดูแบบช้า สี่สิบ โอ้ถ้าเขียนดีๆก็สี่สิบกว่าแหละ มา โอเค มีเลื่อนรถแต่ว่าโชคดีนะนะโอฮิวกลับ สี่สิบ ก็เร็วขึ้นอยู่ คือมันแล้วแต่รอบนิดนึง เพราะเราเลือกเป็น เอส พี มาด้วยบางทีมันก็อาจจะมีจังหวะที่แบบ ระเบิดบอสได้ได้ดีกับอาจจะแบบเหลือเลือดนิดนึง อ่ะเดี๋ยวลองรีสักหน่อยแล้วกัน อ่ะยังมีตัวเหลือค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวลองรีรีดูแล้วกันว่ามีตาไหน ที่จะเร็วกว่านี้ไหม มา คือถ้าจังหวะดีๆก็ก็ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาต้องฝากโรเบิร์ตตีนะ เขาดันแพ้สีมันก็เลยลำบากนิดนึง แต่ว่ายังดีว่าเขาเป็นสถานะ ช็อตมันเลยไม่ค่อยมอนมันเลยไม่ค่อยดิ้นมาก ไม่งั้นบางบางทีแบบเจอ เจอบางรอบคือมอนมันจะแบบดิ้น เฮ้ยเร็วขึ้นอยู่นะสี่เอ็ด มา จบได้อยู่แต่เลื่อนรถเป็นแป๊บหนึ่ง นานาโออยู่คืน เดี๋ยวนี้บอสแม่งสุ่มเกิดแล้วแบบลำบากมากอยู่ก็เกิดแบบข้างกันเลย อ่ะเดี๋ยวรีตาท้ายแล้วกันเพราะสี่เอ็ดก็ถือว่าสำหรับเราเราว่ามันก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวลองรีดูอีกสักหน่อยแล้วกันมา ไม่รู้จะเร็วขึ้นได้อีกหรือเปล่า ถ้าไม่ก็คงอาจจะตาท้าย โห บอส wave แรกมันลำบากไปหน่อย มันดันแบะ มันแบบ skill สองทีไม่ตายอ่ะ มันเลยเสียเวลา wave อื่นได้ยกเว้น wave แรก ทั้งๆที่ปกติ wave แรกมันน่าจะได้ อุ้ยสี่สองป่ะ เร็วขึ้นทีละวิ โอเค มันเร็วขึ้นทีละวินะเนี่ย จากตอนแรกอะสามแปดก็ถึงมาเป็นสี่สิบจากสี่เอ็ดอันนี้สี่สอง อีกสักตาแล้วกันนะ ไม่รู้ตาท้ายหรือเปล่า ถ้าเร็วขึ้นอีกก็เดี๋ยวลองดูอีก มันดูแบบเหมือนจะไปได้อีก มา มันเร็วขึ้นทีละนิดทีละนิดรู้จะเร็วได้ มันดูแบบเหมือนจะได้ไหมนะ ไม่น่าปล่อย skill สามไปนะ โอ้เกือบเร็วนะเนี่ย ติดมอนตัวเดียว <laughs> จังหวะเกือบดีแล้ว กันเหลือมอนเมื่อกี้ไม่งั้นก็น่าจะใกล้กับรอบเมื่อกี้นะ ประมาณเกือบสี่สามเหมือนกันนะ เหมือนจะรีได้อยู่เลยนะ แต่เท่านี้ละกัน มันก็มันก็ขึ้นอาจจะได้แบบมากกว่านี้อีกสักหน่อย จริงๆถ้าถ้าดีกว่านี้จริงๆมันอาจจะต้องสี่ห้าแหละ แต่ว่า คือจังหวะมอน wave แรกเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนิดนึงบอส wave แรกเราแพ้สี่แล้วเราก็แรงไม่พอที่จะแบบ แค่ skill สาม skill หนึ่งแล้วจบเนาะมันก็อาจจะต้องแบบไปรอจังหวะนิดนึงก็เสียเวลาอยู่เหมือนกัน แต่รอบนี้มอนมันก็ถึกประมาณนึงเนาะแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบมเราว่าก็พอไหวแต่แบมอาจจะแค่ลำบากตอน extra wave สักหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ แพ้สีด้วยเนาะก็เลยลำบากหน่อย ถึงมันจะได้ฮิตบวกสามอะไรเงี้ย แล้วแบมเขาก็ไม่ได้มีเรื่อง เอส พี ด้วย คือพึ่งแค่เรื่องว่าแบบถ้ามอนติดสถานะอยู่เขาก็จะตีได้แรงเนาะ มันก็เลยอาจจะลำบากหน่อย โอเค ก็สำหรับคิวรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย